ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยในสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากเมื่อกี้ที่คุณครูให้ดูวิดีโอที่อ่านบทที่ 3 ป่านี้มีคุณไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้มาตอบคำถามในวิดีโอนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฟังวิดีโอนี้ว่ามีคำถามอะไรบ้างนะคะ มีทั้งหมด 5 คำถามนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ เขียนคำถามนี้ลงใส่สมุดภาษาไทยพร้อมตอบนะคะ แล้วค่อยถ่ายรูปที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเด็ดขาดเลยถ้าใครพร้อมแล้วมาตอบคำถามกันเลยค่ะ ก่อนที่ครูจะให้นักเรียนตอบคำถามข้อแรกนะคะ ครูก็มีคำอยู่ 6 คำนะคะ ให้นักเรียนมาลองพิจารณาช่วยคุณครูหน่อยว่าคำที่ถูกต้องต้องเป็นคำไหนนะคะ โดยครูมีตัวเลือกให้ 2 ตัวนะคะว่าคำแต่ละคำต้องเขียนแบบไหนถึงจะถูกต้อง มาดูคำแรกกันเลยนะคะคำว่า กะพริบ หรือกระพริบคำที่ถูกคือคำว่า กะพริบที่ไม่มีรอเรือนั่นเองข้อที่ 2 ผัดใบหรือผลัดใบ นักเรียนว่าคำไหนคะคำที่ถูกก็คือคำว่าผลัดใบนั่นเองที่มีลอลิงนะคะคำต่อมาคำที่ 3 โอกาส โอกาส แตกต่างกันที่ตัวสะกดระหว่างสอเสือกับสอสลาคำไหนที่สะกดถูกคะ โอกาสคำที่ถูกต้องคือสอเสือนั่นเองคำที่ 4คำว่าเกสร เกสรต้องเป็นพยัญชนะไหนคะสอเสือหรือสอฤาษีเกสรคำที่ถูกต้องก็คือสอเสือนั่นเองคำที่ 5 อนุรักษ์รักที่ไม่มีตัวการันกับรักที่มีตัวการันคำไหนถูกคะอนุรักษ์คำที่ถูกก็คือมีตัวการันนั่นเองคำที่ 6 หอยแมงภู่หรือหอยแมลงภู่คะคำที่ถูกก็คือหอยแมลงภู่นั่นเองไหนใครถูกหมดเลยใครถูกหมดเลยแปลว่าตั้งใจอ่านมากๆเลย มาดูคำถามที่1นะคะ ให้นักเรียนนะคะเลือกคำมา3คำนะคะ แล้วมาแต่งประโยคเป็น3ประโยคนะคะ แต่ละประโยคก็มีคำที่กำหนดให้1คำนะคะ ข้อที่2นะคะ ป่าชายเลนมีความสำคัญยังไงนะคะ ก็ไปดูว่าป่าชายเลนนั้นจากที่เราอ่านนะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ ก็เขียนตอบแล้วก็ตอบมาให้คุณครูเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ สัตว์ประหลาดใช้วิธีการอะไรที่ทำให้สัตว์เล็กๆมารวมตัวกัน เขียนโจทย์นะคะ แล้วก็เขียนตอบมาเลย ข้อที่4นะคะ เขียนรายชื่อสัตว์และต้นไม้ที่มีในป่าชายเลน ก็ให้นักเรียนนะคะ แบ่งหน้ากระดาษเป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นสัตว์ ฝั่งหนึ่งเป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็เขียนรายชื่อสัตว์มา4ชื่อนะคะ แล้วก็รายชื่อต้นไม้มา4ชนิด ตามตัวอย่างเลยนะคะ ข้อที่5 ข้อสุดท้ายนะคะ สัตว์เล็กๆนะคะ ทำตามคำสั่งของสัตว์ประหลาด โดยแต่ละตัวบอกความดีของตนในเรื่องใดบ้างนะคะ ก็เขียนว่านกบอกความดีของตัวเองยังไงนะคะ กบบอกความดีของตัวเองยังไง มดบอกความดีของตัวเองว่าอย่างไร หิ่งห้อยบอกความดีของตัวเองว่าอย่างไรนะคะ พอเสร็จแล้วทั้ง5ข้อนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปส่งนะคะ ครูจะสร้างอัลบั้มไว้นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มในนั้น อย่าลืมนะคะ ให้เขียนชื่อในทุกรูปภาพนะคะ ว่าเป็นชื่อใครบ้างนะคะ จะได้รู้นะคะว่าเป็นของใครสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ